สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะ แนวทางลาวพัฒนากับเจ๊ตาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นของลุงส่งเนาะค่ะ จะมีสามเซียนดังล่ะค่ะ ของลุงส่ง อ.ปอยเปต ดาดาพารวยเนาะค่ะ แต่ว่าเจ๊ตาจะเว้าสู่ฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ เรื่องที่ประวัติของลุงส่ง เพิ่นเข้าอยู่เนาะค่ะ วันที่ 21 แต่ว่าเจ๊ตาบ่ได้ลงคลิปให้เพิ่น หลายคนอยู่ค่ะ ของ อ.ปอยเปตก็บ่ได้ลง ของดาดาก็บ่ได้ลงเนาะ เพราะถ้าเจ๊ตาบ่ได้ลงแล้วเจ๊ตาจะบ่มีประวัติให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็จะเริ่มจากวันที่ 23 เป็นของวันพุธเนาะค่ะ ที่เจ๊ตาเอามาลง เพราะเจ๊ตาบ่ได้อยู่บ้านค่ะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวสองมื้อสามมื้อเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ลง บ่หมดค่ะ บ่หมด แต่พวกบรรดาเซียนๆ เพิ่นก็ให้หลายมาแล้วค่ะ ให้มาแล้ว ให้มาเตรียมจะลงของวันที่ 23 เนาะ เว้าสู่ฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ หลายคนอยู่ที่เจ๊ตาบ่ได้ลงคลิปวันที่ 21 เนาะค่ะ ของ อ.ปอยเปตก็บ่ได้ลง แล้วก็จะบ่มีประวัติเนาะพี่น้อง จะบ่ลง จะบ่มีประวัติ เข้าใจตรงกันเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่มารับชมรับฟังเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งพร้อมค่ะ ที่เอาแนวทางใหม่มาให้เจ๊ตาวาง อันเก่าเจ๊ตาบ่ได้วางเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่นก็เข้าเนาะ ลุงส่งลาวพัฒนาค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่น วิ่งรูด 6 กับ 3 ค่ะ สองตัวหกหาง 06 62 96 33 43 93 เบิ้ลก็จะมี 66 33 อันเพิ่นบ่ได้เขียนให้ เพิ่นบ่ให้เบิ้ลเด้ เจ๊ตาลง เจ้าเขียนผิดบ่เจ๊ตา ว่าติ เจ๊ตาเขียนไปเรื่อยๆ แหมพี่น้อง ได้เบิ้ลพร้อมแหม 66 33 อ่ะ พิจารณาเอา บ่มักก็บ่ต้องจัดเนาะค่ะ ไม่ชอบไม่จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เขียนเรื่อยๆ แล้วไปเอาเขียนตัวเบิ้ลของลุงส่ง 66 33 อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ บ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะ กราบขอโทษขออภัย สามตัวค่ะ 206 233 293 ค่ะ ของลุงส่งเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เพิ่นเด่นหมดค่ะ ทั้ง 3 ทั้ง 6 ทั้ง 3 เจ๊ตาวงกลมให้เพิ่น 006 33 43 96 ค่ะ เพิ่นเน้นมาสี่หางเนาะ สองตัว แล้วก็สามตัวพิจารณาเอาค่ะ 206 เพิ่นเด่นหมดเนาะค่ะ เพิ่นเน้นเนาะ เจ๊ตาบ่ได้วงกลมให้ เน้นหมด ของลุงส่งถือว่าเดินดีค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะ ของลุงส่งช่วงนี้เดินดี ไปต่อกับลุงส่งก็แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเนาะ ของแนวทางของลุงส่งวันที่ 23 เนาะค่ะ ไปต่อกับแคปหน้าจอ ของ อ.ปอยเปตค่ะ อ.ปอยเปตนี่ก็บ่ได้ลงคือกันเนาะค่ะ บ่ได้แนวทาง บ่มีประวัติ มาตามตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตามตัวใหม่เนาะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 1 กับ 2 มาตามตัวใหม่กัน อ.ปอยเปต กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อ.ปอยเปต ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ที่ให้มา ไม่มีแนวทางก็ไม่มีช่องค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เฮามาตามต่อไปใหม่วันพุธที่ 23 เนาะค่ะ กับ อ.ปอยเปต สองตัวสี่หางค่ะ 32 62 42 82 สามตัวสามหาง 832 032 232 ค่ะ เลขกันเพิ่น กันเพิ่น 14 14 ค่ะ กันหนึ่งหาง 14 ของ อ.ปอยเปตเนาะค่ะ วันที่ 23 2 ทุ่มครึ่งไปลุ้นกันเด้อค่ะพี่น้อง ใครชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ รอง 1 เด่น 2 ค่ะ สามหางค่ะ เพิ่นเน้นมา 32 62 42 สามตัวนี้ท่อกันค่ะ เด่นพิจารณาเอา ชอบก็จัดเนาะค่ะ กัน 14 เนาะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ อ.ปอยเปตเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ มาไปต่อเป็นของใคร ของดาดาค่ะ ดาดาพารวยคนสวยในช่อง คนสวยประจำช่อง ดาดาพารวยนี่ก็บ่มีประวัติค่ะ 21 เจ๊ตาบ่ได้เอาแนวทางเพิ่นลงเนาะ ครับ ขอโทษขออภัยเอฟซี ขออภัยหลายๆ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ มาลุ้นใหม่กับดาดา วันที่ 23 เนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้ 5 กับ 6 เหมือนเดิมค่ะ 56 65 สองหางค่ะ สองหางเหมือนเดิม กลับให้ซื่อเด่น เพิ่นกลับมาให้พร้อมคนสวย คนสวยในช่อง 356 ค่ะ 356 แล้วก็สี่ตัวค่ะ 4356 วันที่ 21 ของดาดา เจ๊ตาเบิ่งผิด เพื่อนในกลุ่มก็มา เจ๊ตาถืกบ่นี่ว่าซั่น มันเป็น 9 เนาะ เป็น 8 เนาะ 8 กับ 9 ที่เจ๊ตาว่าถูกค่ะว่าซั่น โอ้ย กราบขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ อย่าถืออย่าซาเด้อ เอฟซี เจ๊ตาก็บ่ได้ลงเนาะ เพิ่นส่งเข้ามาให้ บ่ได้ลง แล้วเอฟซีถามเข้ามาในกลุ่ม สี่ตัว ดาดาว่าเจ๊ตาเจ้าเบิ่งผิดเด้นี่ว่าซั่น โอ้ย ขออภัยทั้งเอฟซีทั้งดาดาพารวยเด้อค่ะ อย่าถืออย่าซากันเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณคือเก่าค่ะ ที่เข้ามาติเตือนกัน อันใดผิดเว้าผิดเนาะค่ะ เว้าผิดเขียนผิดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ทั้งเอฟซีทั้งอันเซียนแนวทางเพิ่นเนาะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ แนวทางใหม่ของเพิ่นก็นี่ล่ะค่ะ ดาดาคนสวย คนสวยประจำช่อง ในช่องเนาะค่ะ สามเซียนค่ะ สามเซียน บ่มีประวัติให้เบิ่ง เอามาใส่ให้กันแคปหน้าจอ แคปหนึ่งได้สองค่ะ อ.ปอยเปตกับดาดาพารวยเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่น แคปหน้าจอ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ชอบกะจัดเนาะ ขัดกะผ่านเนาะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ ลุงส่งค่ะ ของลุงส่งกะเดินดี แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แคปหนึ่งได้สอง สามเซียนค่ะ คลิปนี้ ถ้าชอบ เอฟซีใหม่เข้ามา ถ้าชอบคลิปนี้ ยังบ่ทันกดติดตาม กะกดติดตามในช่องเจ๊ตาพารวยได้เนาะค่ะ กดติดตามได้ แล้วก็เจ๊ตาจะลงเบอร์โทรเนาะค่ะ ใส่เบอร์โทรลงไป ไผอยากเข้ากลุ่มในช่องเจ๊ตากะเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วก็แอดไลน์ไปค่ะ เจ๊ตาจะดึงเข้ากลุ่มฟรีค่ะ ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ คลิปนี้เจ๊ตาจะใส่เบอร์โทรอยู่ค่ะ ให้เอฟซีถ้าเพิ่นอยากเข้ากลุ่มเนาะ เข้ากลุ่มกะเจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะ คลิปนี้ ลุงส่งกับ อ.ปอยเปตค่ะ สามเซียนดังค่ะพี่น้อง แนวทางเพิ่นให้มา ให้มาเร็วลงเร็วเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณากันค่ะ ได้มีเวลาอีกมื้อหนึ่งเนาะ สองมื้อ สองมื้อเจ๊ตาลงให้ก่อนเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ แล้วก็ทั้งสามเซียนเนาะ ดาดาพารวย ลุงส่ง แล้วก็ อ.ปอยเปตค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคดี 2 ทุ่มครึ่ง เป็นวันพุธที่ 23 ค่ะ ให้โชคดีแล้วก็มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ กันสุขคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ